โอเคครับพบกับผมศาสนาตอนนี้อยู่เกม อาร์ วี กับ Arum นะครับ อ่า อันนี้เราได้เล่นซับอีกรอบ แหม่ เอาละ เรามาช่วยบัตเตอร์ไฟฟาร์มกันดีกว่าอืม ไปเคลียร์เลนกลางให้เพื่อนกัน ไม่เห็นไม่เห็นมีใครมาเลย แหม่ อีกแล้วนะ โอ้โหปวดหัวใจแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยบัตเตอร์ไฟโดน อะไรจะสู้เหรอขอถูถูหน่อยขอถูถู ถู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  อืมดีแค่ไหนไม่เป็นอะไรนะเออแล้วก็มีตะเกียงแก้วนี่คือแบบว่าอืม ถูถูไปมานี่คือแบบว่ามี อะไรนะ ไอตัว ที่มันอยู่ในตะเกียงแก้วอืม อ่าไปกันต่อดีกว่า เหมือนเหมือนว่าพื้นที่จะใกล้เต็มเออ เดี๋ยวไม่รู้ว่าถ่ายได้ถึงตรงไหนก็เอาไหม อืม เอโต ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย ไวโอโดนอย่าตายนะไวโอ ไม่ไม่ต้องเลยไม่ให้ไปเว้ย อะไรอะไร อืม โดนไปดิโดนไปดิ เจ็บแน่เจ็บแน่ อิ อิ อิชีอ้าวยิงยิงเหรอยิงเหรอเราอะ มาดิมาดิก็มาดิ เราไม่กลัวอยู่แล้วเราไม่กลัวอยู่แล้วดูดเลือดแรงกว่าดูดเลือดแรงกว่า เออจะหนีไปไหนไม่รอดหรอก นายนะ ได้ตายไปแล้วไงล่ะ <laughs> เอาละไปกันต่อ กลับบ้านดีกว่า แม่ ไปเร็ว ไป อืม รอก่อนนะทุกคนเรากำลังไปช่วย ค่อยๆนะไปอะไรครับไปต้องไป ไปอีน่า อืม skill สองก่อนเลยกันคิดคิดจะทำเราเหรอ ยากไปนะ อ้าวถ่วงเวลาสิครับแบบนี้ต้องถ่วงเวลา โอ้โหมันก็ ตายเลย อ่าแต่เราได้ dark เราคุ้มกว่า ไปไปไป อืม อ้าวโหยอุ้ย คิกซี่เกือบตาย แม่ เอาไงต่อดีเนี่ยอืม เอ๊ะ เหมือนมีคนกำลังมา อืม คิดเอาชื่อเรา เราไม่ตามหรอกนะ บอกไว้เลย เราแค่บอกว่าปล่อยเสือ อ่า แบบนี้ก็โดนสิครับ อืม อ่า พี่ก็ได้มั้ง เราไปช่วยไวโอต่อดีกว่า เราคุ้มกันป่าเรียบร้อยแล้ว นะ เออ มันต้องอยู่แถวเนี้ย อืม หนึ่งไป หนึ่ง สอง อืม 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 อี อีอะไรนะ ตัวสูงนี่ น่าหาเรื่องจริง อ้าว ว่าไง อืม โอ้ ตายเลย แม่ วีล่า เราจะแก้แค้นนาย โอ้ ฆ่าเรียบร้อย เฮ้ย บัตเตอร์ไฟน่าจะฆ่าได้อยู่มั้ง บัตเตอร์ไฟตายเลย โอ้โห อุตส่าห์เอินนี่เนาะ แม่ ตาตาตา อืม เอ โอ น่าจะสู้ได้อยู่มั้ง โอ้ย โทรศัพท์โดน เอ้ย ดียังไม่เป็นไรนะ อืม อืม โทรศัพท์ดันโดนตกหน้าพอดี มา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 ต่อต่ออุ้ย ต้องได้ป้อมแล้วมั้งเนี่ย อะไรจะหนีไปไหนฮะ จะหนีไปไหนสองตัวนี้ ฮะ ไป ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปเอามังกรกันเถอะ แม่ มังกรเล็กนะ มาเร็วไวโอมา ไวโอ มาเร็วไวโอ ไวโอ อืม ไวโอ มาเร็ว มาเร็ว อ่า สรุปไม่มาใช่ไหม เราเอาเองก็ได้วะ อะไรวะเนี่ย เหมือนสองตานี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีใครช่วยเลยอ่ะ โอ้โห ใช้เอาเงินไหนดีเฮ้ย แต่ใช้เงินหน่อย เราไปช่วย ไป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  คิกซี่เรากำลังไปช่วยแล้ว โอ้ จับอ่าเรียบร้อยสิครับ แหม แรงเหมือนกันเนี่ยอืมคิดเอาเราเหรอมันยากหน่อยนะ ถูถูไถๆอืม อืมปล่อยปล่อยปล่อยไม่ไปเสือ ปล่อยเสือช้างไง มันดูไม่ออกอะ อืมอืม เออเราไปกันต่อดีกว่า เลนบนนี่เขาดูเดือดกันจัง เหมือนจะเอาแต่ก็ไม่เอาเหรอ โอ้โห มันสู้ได้นะ โอ้ยมันไม่ตายเลยชัดดาว ความหิวเป็นเหตุ ช่วยบัตเตอร์ฟลายก่อนดีกว่าไหมนะ ช่วยคิกซี่ก่อนดีกว่าคิกซี่บางกว่า นั่นไง อะไรฮะ ไม่ยอมหรอกไม่ยอมให้อะไรอะไรอะไรโดไปดิ นั่นไงมีคนใช้นี่ขอยื้อชีวิตก่อน กดรอเพื่อยื้อชีวิตครั้งสุดท้าย จริงๆควรกดรอก่อนนะ เพื่อเลือดได้เพิ่มรัวๆตอนเข้าทีมไฟตอนจับ อืมเราไม่ค่อยตะ กดตามกำหนดเลยเนาะ โอ้โหไบโอยิงอะนะโอ้โห ช่วงนี้เอลสูนี่แบบว่า ยังไง แต่ก่อนนี่ใครจับเอลสูนี่แบบว่า คือโดนด่า ใครใครหยิบเอลสูคือโดนด่าตอนนี้คือแบบไม่ค่อยเห็นคนด่าเท่าไหร่ รู้สึกภูมิใจเหมือนกันนะ อ๋อลืมไป เราอาจจะปิดแชทก็ได้มั้งคนอื่นเลย คนอื่นคงไม่ได้ด่า อะไรฮะเอาเหรอจะเอาเหรอเดี๋ยวโดนจับหรอก อ้าอ้ามีคนยิงมีคนยิงเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง ยังไงยังไงหลบหลบหลบจิตจิตโต อ่า ปล่อย skill สองเพื่อเพื่อนกัน มันน่าจะกลับเลย เอ้า นึกว่าจะกลับแหม ยังสู้ต่ออีกเนาะ เราต้องคุ้มกันตัวบางนะเฮ้ย ไปไปไปอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย skill สองเผื่อไว้กันนะกัน อืมดีจริง เอาเว้ย ทัน โอ้โห คิกซี่ยังไง คิกซี่ โอ้โห ตาย เรียบร้อย คิวกอสเรา ทำอะไรคิกซี่ไม่ได้ แหม โอ้โห เฮ้ย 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 มันเอาอ่ะ มันเอาอ่ะ เฮ้ย มันเอาอ่ะ เฮ้ย วิทเอาเกิบ อ่ะ แล้วก็ตายคู่เลย แหม กำลังชมเลยแม่ ถึงเวลาฮีโร่ เราต้องฟัตตี้ดีเวนต์ ไม่ใช่ฟัตตี้ดิ คาถาสโลนี่เรียกว่าฟัตตี้ป่าวะ แหม ที่จะทำเราอะมันยากหน่อย แถมเราก็พร้อมกด แม่เราเผลอกดอันนี้แล้วเนี่ยรอแล้วเนี่ย นึกว่าเออไม่มีใครช่วย อ้าว นี่เราออกอันนี้นะบิด ไปกันนี่ แม่ ถ้าเกิดไม่มองนี่คือไม่รู้เลยนะเนี่ย แม่ แม่ ไปกันต่อดีกว่า มีหน้าจะเอาเอา คิกซี่แน่เลย อ้าว เฮ้ย ฮีร่าอยู่ตรงนี้ตอนไหนเนี่ย โอ้โห เราพลาด ดูตรงข้างหน้าแต่ไม่ดูตรงข้างซ้ายเลยแม่ ขึ้นบนดีกว่า อะไร จะเอาป้อมเลยดิ เรามาทัน อืม อ่า วิทวิทยังไง วิท วิทตายนะเราอ่ะ อาจจับตัวนี้ก่อนก็ได้ หนีไปไหน อืม มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แม่ ฝั่งนั้นเขาก็มาเยอะเหมือนกัน แล้วก็ไปดีครับ ครับ ปุ๊บ อือหือ ยังไงดีเนี่ย อ้าว สองไปดีครับ ปล่อยไป เฮ้ย โอ้โห จับไปเลยแบบนี้ อืม ได้แล้ว จะได้แบบว่า เออ ถูๆไถๆแบบ ง่ายๆหน่อย เออ ดี แล้วก็อัดก่อนนี่ทีหลังกัน อยากสร้าง damage เหลือเกินตอนนี้ จะหนีไปไหนเจ้าวีล่า อ่า ตัวนี้ก็ได้ ตายแน่ ตายแน่ ตาย อ่ะ เราก็ตายตาม วีล่ารอด เฮ้ย เราถือว่าฆ่าป่าได้มั้ง อ่าเพื่อนได้นะเพื่อนได้ป้อมแล้ว อืม ยังไงดีนะ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อืม ข้างล่างนี้เขาอ่า กำลังดูข้างล่าง เพื่อนก็ตายเรียนทีแหม อืมเรากำลังจะเกิดแล้วพวก เรา ไหน ข้างบนนี่รู้สึกว่าเขาเนียนป้อมมือเลยนะ ดูแล้วน่าจะไม่ธรรมดา ขอเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เคลียร์คลิป เรากำลังไปช่วย เรากำลังไปช่วยอ่ะอืม คิดว่าไปช่วยอ่ะ ไปช่วยคีคีฟนะ <laughs> อืมมัน ในหัวมีแต่ว่าเออต้องมันต้องไอ้นี่แหละ ป้อมสำคัญกว่าเสมอ แล้ว ส่วนเพื่อนแล้ว อืมจับตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนี่ อืมอะไรเราไม่ตายง่ายๆหรอกนะ เราไม่ตายง่ายๆหรอกนะอือ โทษนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้พื้นที่เต็ม เสียดายจัด เมื่อฉากเมื่อกี้ไอ้ มีกำลังโชว์เทพ วีไอตัว เออพื้นที่เต็มพอดีเลยไหม เอาวะ พื้นที่เต็มแต่เดีย พยาไอ้นี่ได้อยู่กลับมาแบบปกติได้อยู่ แหม ถึงแม้ จะขาดสายก็เหอะ ไปเลยเจ้าเสือ แม่ เรามาแล้วมาแล้วขอถูถูไถไถหน่อย ขอถูถูไถไถหน่อยมาเลยมาเลยมาเลย อ้าว ยังไงวะไอ้ยูสูนี่มันต้องโดนสักรอบอะ ไอ้โดนจับเนี่ย แค้นส่วนตัวแล้วเนี่ย โอ้ไม่ตามวีด้าได้ไหมเนี่ย อืมเดี๋ยวไอ้ไอ้โมทอสน่าจะจัดการได้อยู่แหละ โหคิกซี่ยังตามเลยนะ เอ๊ เพื่อจะไปไหนต่อนะ ง่วงแฮะ ไปกว่าเลยแม่ ดัก เอาดักเลย เอาดักเลย อ้าว แล้วใครตายเนี่ย ไม่มอทอสนี่ รู้สึกว่ามอทอสนี่เขาแบบว่า อ่า ความ ความหิวส่วนตัวเปล่าเนี่ย <chuckles> ความหิวส่วนตัวก็มา ไปกันต่อดีกว่า แหม มัน ตอนเนี้ยต้องจับโดนแน่นอน หนึ่งตัว อื้อฮือ สองตัว ตายไปสิครับ เรียบร้อย กล้ามาไหมล่ะ เราถูๆไถๆแบบสโลว์แน่นอนอ่ะ อู้ อื้อหือ ขอ ขอเฮือกสุดท้ายก่อนแล้วกัน อื้อ เฮือกพลังเฮือกสุดท้ายด้วยล่อ เอือตาย โอ้ ไบโอ ไบโอ สู้เขา เออ โซโล่แรงนี่ ช่างบันเทิงดีจริง อ่า และแล้วเราก็ชนะจนได้ เฮีย <chuckles> อืม วันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อน เอ๊ะ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เซโนระ อืม จะว่าไปแล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า แต่แล้วนะ โอ้ จะว่าไปเราได้ที่สองเนี่ย แม่ ผมถูก